สวัสดีครับ ผมรัตเขตมากคงแก้ว
ผมศตวรรษ รัตนะนะครับ
วันนี้พวกผมสองคนจะมาให้คำ อธิบายเกี่ยวกับภัยของยาเสพติดนะครับ ที่ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ แก่ประเทศชาติ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยเราครับ ยาเสพติดแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับ ที่ส่งผลอันตรายต่อร่างกาย ประเภทที่หนึ่งคือ ประเภทกดประสาทได้แก่ ฝิ่น มอร์ฟีน เฮโรอีน ประเภทนี้เมื่อเสพเข้าไปแล้วจะเกิดอาการมึนเมา รู้สึกร่างกายเหมือนหมดเรี่ยวแรง อาการของผู้เสพจะมีผิวเหลือง ร่างกายหมดเรี่ยวแรง ก่อให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ประเภทที่สองคือประเภทกระตุ้นประสาท หรือที่เรารู้จักกันในนามว่ายาไอซ์หรือยาบ้า ประเภทนี้เมื่อเสพเข้าไปแล้วจะเกิดอาการคลุ้มคลั่ง ควบคุมสติตัวเองไม่ไหว และก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมต่างๆ เช่นที่เป็นข่าวอยู่ในทุกวันนี้
ครับส่วนประเภทที่สามนะครับคือประเภทหลอนประสาทนะครับ ได้แก่ แอล เอ ดี นะครับ หรือ เอที่ควายนะครับ ประเภทนี้นะครับจะออก จะออกอาการนะครับหลอนฟั่นเฟือนะครับอูเวลนะครับ ส่วนประเภทที่สี่นะครับประเภทสุดท้ายคือประเภทออกฤทธิ์ผสมผสานนะครับ คือกระตุ้น และกดหลอนประสาทรวมรวมกันนะครับ ผู้เสพจะมีอาการหวาดระแวงนะครับ ครับ
วิธีป้องกันยาเสพติดไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับลูกหลานหรือ พี่น้อง ซึ่งเป็นคนที่รักของเรา ข้อที่หนึ่งคือเราต้องไม่ริลองและไม่ ชวนให้เพื่อนๆฝูงไปหันไปลองยาเสพติดเหล่านั้น หากเราไม่ริลองไม่อยากรู้ ยาเสพติดก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้ ปัญหาที่สองคือเราต้อง สร้างสถาบันความอบอุ่นในครอบครัว ไม่ให้เกิด ความที่เด็กมีปัญหาต่างๆให้ครอบครัวเราเกิดความอบอุ่นพ่อแม่ต้องให้คำปรึกษากับลูก และปัญหายาเสพติดก็จะไม่เกิดในครอบครัวของท่านและประเทศไทย วันนี้คิดว่าเนื้อหาที่ ผมและเพื่อนเอามาให้ทุกๆคนดู คงจะเป็นประโยชน์ให้แก่พวกท่านได้บ้าง วันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ